โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด Rank ซี เอ็ม นะฮะ กับฮีโร่ Ravenor นั่นเองนะครับ อยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank นะครับ เป็นเลนกลาง ผมอัพ skill สามเพื่อลัด creep อย่างเดียวนะ จริงๆอะเอาไปแค่เวลเดียวพอละ มันตี creep แรงนะครับ
Okay.
อ่ะผมปาอีกตัวเฉยเลยอะไรครับเนี่ย เขาเลเวลสามแล้วว่ะเขา auto creep อะไปตีอีกตัวหนึ่งอีกแล้วอะไรวะเนี่ยอีหยังวะเจอเป็น เอฟ เอ อะโอเคฮะ บนได้ first blood สักเลเวลสี่เดี๋ยวผมจะเริ่มตอดเขาละ ถ้าเขายัง auto creep แล้วแบบยืนแบบนี้นะ ครึ่งหลอดไปดิ ในป้อมวะไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไปตัด rune ก่อนนะครับ rune ล่าง โอเคเขาไม่ไล่มานะ double ด้วยหมาหอนอะไรวะเนี่ย มันใช้เวลาไหมเนี่ยบางทีผมก็กลัวนะ เพราะว่าอยู่กลางคืนคนเดียว คนอื่นเขานอนหมดแล้ว เรายังไม่นอนเลยเฟี้ยวฟ้าวเราแต่ว่าไม่ถึงสิบวิเขาดักไว้ว่ะ แต่ผมไม่ได้ไปตีต่อไง ผมตีคลิปไง
Double damage.
โอเคฮะเดี๋ยวผมไปตัด rune โอ้ยมือถือหล่น ตัด rune ปลอบใจก่อน แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนเลย บวกใครก็ได้สักตัว อุ้ยทันสวยทันสวยทันสวย
One of your crypts is under attack.
ผมได้เลยอย่างเงี้ย ผมได้เลย ผมเล่นเป็น Ghost Marcher นะ แต่กูซื้อ Steam Boots คืออะไรวะเนี่ยพูดผิดครับขอโทษผมเล่นเป็น Steam Boots เออถูกแล้วอันเนี้ย Ghost Marcher เฉยเลยสเกลเขาตัด rune ผมไปหรือยังวะ โอเคตัดไปเรียบร้อยแล้ว วิ่งวนป้อม
Trick or treat
นี่เรียบร้อยก็วนไปดี
or murder. The blood! The blood! <laughs>
เดี๋ยวฟาดด้วยกระบองเลยเนี่ย หรือว่าคาถาวะมันต้องเรียกว่าคาถาดิเนาะ มันจับแบบเนี้ย ผมกลับบ้านก่อนแล้วกันสเกลเขาขึ้นเป็นสนับ จริงๆผมออกเอลเดอร์ก็ได้นะ แต่ไม่เอาดีกว่าฮะผมอยากเล่นเป็น พี เค ว่ะ
ศัตรูหายไป
เอฟ เอ ได้ rune เหรอ โอเค ชัดเจนครับ rune แฮดด้วย ล่างเป็นสเกลและเซอร์เซ่อะมันคิวยากนะมันวอล์กสองเลยนะครับ แต่มีทันเดอร์อยู่นะ น่าจะได้อยู่มั้ง เล่น one shot one kill ไหมถ้า one shot one kill ก็ Twin Blade นะครับ ได้แน่นอน one shot one kill เลย ปล่อยไปฮะเผื่อได้แบบโดนเขาอาจจะได้แบบตอดตอดเลือดหน่อย ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรรอ พี เค ไม่นานเดี๋ยวก็ได้แล้ว Illusion ว่ะ
The horror!
ดักเลยอย่างนี้ดักเลย
ศัตรูหายไป
อธิบาย skill กันนิดนึงนะครับ skill หนึ่งก็ปล่อยบอลนะครับ บอล lightning นะถ้าบอลโดนเป้าหมายเราสามารถ teleport ไปหาเป้าหมายได้นะครับแล้วเป้าหมายจะโดนติด ติด stun อ่ะส่วน skill สองก็กดนะครับ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
มันทำให้เราโจมตีสองครั้งนะครับสร้างความเสียหายบวกกับสายฟ้าผ่านะครับบวกความเร็วด้วยนะ ส่วน skill สามมันเป็น skill passive อ่ะ ก็คือเวลาเราโจมตีอย่างเงี้ยเนาะ
Your legend, it haunts me.
ผมว่าผมไม่ ไม่น่ารอดว่ะ
The blood! The blood!
คือเวลาเราโจมตีอ่ะมันจะ มีสายฟ้าช็อตนะครับถ้ากับ creep มันจะแรงประมาณสามเท่านะแต่ถ้ากับฮีโร่ก็ ไม่มีอะไรนะครับส่วน ulti ก็เป็นเวทพิเศษโจมตีแบบเวทพิเศษนะครับ เก็บชาร์จอ่าชาร์จมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เซอร์เซ่เขาทำผมเหรอ ตัวปลอมหมดเลยป่ะนั่นน่ะ
One of your crypts is under attack.
เฮ้ยมีตัวจริงว่ะ ฮันเน่ไปไหนอะครับพี่น้องแมว
Ultimate Warrior. Double tap.
แข่งกันคิวปะเนี่ยทีมผมกับ ต้องไม่ใช่ว่าทีมผมสิต้องพูดว่าผมกับแข้งสิเออ โทษทีว่าผมเริ่มอืมจริงๆแล้วว่ะมันนั่นแหละ อ่ะแข่งกันคิวต้องทีมเลยทีเนี้ย
Only ghosts remain.
Double damage.
หายเลย ผมอยากออกเป็น Twin Blade ว่ะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเล่นเป็น Thunder Call ก่อนแล้วกัน มาริเคนไม่ตาย วาร์ปซ้อนเลยอย่างนี้
Trick or treat or murder. <laughs>
อ่ะเรียบร้อย
The horror! Behold my wicked brilliance! <laughs>
ตีสวนผมเฉย กลับบ้านแล้วกันครับ
One of your crypts is under attack.
คือเวทพิเศษของ ulti เรามันทะลุ บี เค บี ได้นะ เป็นแบบเวทพิเศษเลยนะครับ บี เค บี ก็ทะลุเขียวก็ทะลุนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะแพ้กันเวทนิดนึงนะ damage มันจะเบาลงมั้ง
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เรียบร้อยล่างน่าจะไม่รอดว่ะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
เดี๋ยวผมมาโชว์เลยอย่างเงี้ย เอฟ เอ ตัวจริงเลเวลสิบนะ
Legendary.
Your legend, it haunts me.
แฮมเมอร์สู้ว่ะ เซอร์เซ่อยู่ก๊อปปี้ปะเนี่ย ไม่โดนว่ะ มันก็ได้ผมตีเก็บ stack ก็ได้คุณ
Invisibility.
คุณเอาตัวปลอมมาอย่างนี้ผมตีเก็บสแต็กเลย ผมบิงไม่ออกว่ะ จะโชว์สักหน่อยเมื่อกี้
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
วับล่อวับล่ออ่ะเรียบร้อย
Slaughter on, you fiend!
รอซื้อรอซื้อ กลับมาแล้วกัน
The blood! The blood! <laughs>
Onslaught.
แข่งเขาจะคิวแข่งกับผมวะไม่ได้หรอก เอาปืนเดียวหายดีกว่า Twin Blade แล้วกัน ปกติผมไม่ค่อยเล่น Ravenor Twin Blade นะ
One of your crypts is under attack.
แต่เกมนี้น่าจะเป็นเกมเร็วนะครับ โนแมดพี่มาแล้วน้อง
Regeneration.
The Hellborn have destroyed a Legion belfry. Oh, behold my wicked brilliance! <laughs>
ยาวไปครับ ใกล้ได้ Twin Blade แล้ว ครึ่งหนึ่ง โอเค Forsaken มาบน ผมรีบไปหน่อยวะอ๋อ สเกลเขาอยู่นี่เอง
Seven six.
ผมสวนเลยเมื่อกี้ผมสวนเลยยังไงก็ไม่รอดนะบอลไม่มีด้วย แข็งแบบ หกศูนย์แล้วมั้ง อ่าเรียบร้อย เมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วมากผม <laughs> มองไม่ทัน หายโคตรไว้ ก็ให้น้องเข้ามา โนแมดวะโนแมดวินวอล์กอะ ไปตุยใครไหมเนี่ยตุยทันเดอร์ปะ ความเป็นไปได้สูงมาก รู้สึกว่าจะออกกันแล้วมั้งเนี่ย ผมได้ Twin Blade แล้ว ตัดเลยจังหวะนี้ตัดเลยแย่งเลย
Illusion.
Stay dead, you fool!
โดนตัวปลอมไป
Trick or treat, a gruesome twosome. Triple homicide. <laughs> Your legend reforms. Flutter on, you fill the coffins. Alas, only ghosts remain.
โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไปฟาร์มล่างก่อน คือมี Twin Blade มันดีตรงที่ว่าเราทำ damage ได้เร็วขึ้นนะ แต่ก่อน Ravenor ulti เขามันเก็บ stack กับ creep ได้นะครับ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
คือเก็บพัดได้สักสี่สิบห้าสิบเนี่ยก็ไปไล่ kill เลย ออก พี เค มาฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆ ฟาร์ม creep แถวโซนเลน ข้างๆป่านะครับ ถ้าใครหลุดมาแล้วก็ค่อยไปฆ่าประมาณนั้น ผมออกเป็น Hyper Cloud แล้วกัน เพราะว่าเกมมันนำแล้วแหละ จังหวะเมื่อกี้กะบิงหลบจังหวะเขาปล่อยบอลมาไง Ravenor ที่เขาก๊อปไปเซอร์เซ่ครึ่งหลอดเลยเหรอ แรงงั้นเนี่ย
Oh, the savagery!
โอ้ยเดี๋ยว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  เกมเมื่อกี้ไม่หนำใจใช่ไหม carry ฝั่งเขาก็เยอะ carry ฝั่งผมก็เยอะนะ แต่ไล่มันเป็นตัวเวทอะคือเวทจ่าแบบแรงชิบหายเลย Hellbringer กับ Thunder นะครับ จังหวะนี้ก็น่าจะ ดักค่ากลางแล้วแหละ แต่เขามีวอนเนี่ย ไม่น่าจะเห็นนะ
My dark arts can eliminate any obstacle. Combo breaker! Stop! Your domination is terrifying!
Double tap.
I am
หายอย่างเร็วเลย
My
ผมวิ่งโคตรไวอะ
can eliminate
เต็ม speed เลยมั้งเนี่ย
Quickly. My dark arts can eliminate any obstacle.
โอเคนะฮะก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ขอตัวลา บายจ้า